ตอนนี้ คนลุมเล่นงานอย่างหนักเลยเรื่องของการไม่มีการเตือนนะก่อนเกิดเหตุการณ์ซึ่งในประเทศไทยก็เป็นครั้งต้นๆนะนะคือไม่มีการเตือนก่อนเหตุการณ์ในคราวนี้เป็นตึกใหญ่สูงประมาณ สามสิบสองชั้นนะสร้างไปแล้วสามสิบชั้นเนี่ยนะมันก็เลยส่งผลทำให้ เกิดเหตุขึ้นมาก็เกิดการตื่นตระหนกนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เรื่องความผิดพลาดในเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอุ้งอิงโดยรัฐบาลนี่ฮะก็โยนความผิด ไปให้ยังกสทช.นะครับเรื่องการประสานงานส่งข้อความหรือสิ่งที่เรียกว่า เอส เอ็ม เอส นั่นเอง
อยากทราบว่าประเด็นแรกเนี่ยค่ะตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะคะดิฉันกับท่านรองก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ สิ่งแรกที่ต้องควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรคะ แผ่นดินไหวปุ๊บ สิ่งแรกที่ควรจะเกิดขึ้นประชาชนประชาชนควรได้รับรู้อะไรบ้าง ใช่ในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยหน่วยงานไหนนะคะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
คือเรื่องขอขอขออนุญาตครับ
ทุกคนยกมือตอบได้เลยนะคะเพราะอันนี้ต้องทำงานร่วมกัน
ขออนุญาตครับจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ
ค่ะเชิญท่านอธิบดีค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยจะมีกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะรายงานเรื่องแผ่นดินไหวเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็จะแจ้งมาที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
แล้วก็จะทำการแจ้งเตือนออกไปนะครับ
โอเคอุตุต้องแจ้งทางปภ
แจ้งปภมาครับ
ปภไปไหนต่อคะ
หลังจากปภมาเนี่ยคือปกติแล้วแผ่นดินไหวเป็นสถานการณ์เดียวที่ไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนล่วงหน้าได้จะรู้ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับตอนนั้นเนี่ย
อืม ค่ะอันนี้ ก็เป็นความรู้ใหม่ของดิฉันเหมือนกันจะบอกต้องบอก
พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนรับรู้หมดแล้ว
ใช่ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่มีการแจ้งล่วงหน้าหรือทำนายล่วงหน้าได้ว่าอีกสองวันจะมีแผ่นดินไหวยังไงไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะโอเค
รวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนจะรับรู้ทันทีเลยตั้งแต่
เพราะว่ามันไหว
ว่าว่าไหวขึ้นมาครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยแจ้งเตือนครั้งแรกก็คือเรื่องของการ ส่งไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับรวมทั้งแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ปภส่ง เอส เอ็ม เอส
ปภส่งไปที่กสทช.
อ่ะ
เพื่อให้ส่งเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส แจ้ง
โอเคงั้นแปลว่าระดับแรกคือปภปภส่งไปที่กสทชได้ยินว่าปภส่งกสทชสองครั้งจริงไหมคะ
ให้พี่น้องประชาชน ส่งทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ส่งทั้งหมดสี่ครั้งตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ส่งครั้งแรกตอนกี่โมงคะ
ครับ ส่งครั้งแรกในตอน สิบสี่สี่สอง อันนี้คือการส่งเนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนรับรู้หมดแล้วนะครับปภเนี่ยส่งให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าอาคารได้กรณีที่มีความจำเป็นเนื่องจากว่าพอเกิดปุ๊บพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอาคารสูงจะลงมาทันที
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะนั้นพี่น้องจะไม่รู้เลยว่าจะต้องทำตัวอย่างไร
โอเคได้ค่ะขออนุญาตนะคะท่านอธิบดีแป๊บหนึ่ง
ครับ
เอ่อกสทชได้รับคำจากปภไหมคะว่าต้องส่ง เอส เอ็ม เอส บอกประชาชน
ครับกราบเรียนท่านนายกนะครับผมธนวิทย์สกุลนะครับรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทชนะครับปภส่งมาให้เราตอนประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบ สี่สิบสองนาทีประมาณนี้นะครับผมส่งให้โอเปอร์ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาที
บ่ายสองโมงสี่สิบค่ะ ค่ะ
โอเปอร์ส่ง
ทราบว่ามีข้อจำกัดว่าสามารถส่งได้ถึงแสนถึงสองแสนเบอร์เท่านั้นจริงไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับคือ
สิบห้านาทีในการส่ง
cell broadcast เนี่ยขออนุญาตกราบเรียนนะครับ cell broadcast เนี่ยจะส่งไปที่ cell site และเบอร์ที่เกาะ cell site จะกระจายสัญญาณทันทีอันนั้นจะได้ mass กว่า แต่พอเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยครับพอเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็จะต้อง run number ก็จะส่งได้ทีละทีละสองแสนสองแสนแต่ตอนนี้เนี่ย กำลังชั่งใจอยู่คือ True กับ Opera กับ เอ ไอ เอส เนี่ยเขาแจ้งผมมาว่าเขากำลัง develop ระบบให้ส่งได้ทีละสามล้านเลขหมาย แต่ใช้เวลาประมาณร่วม ห้าหก ชั่วโมงเพราะมันจะต้อง run queue ตรงนี้คือข้อจำกัดทางเทคโนโลยีของของ เอส เอ็ม เอส นะครับ
ฟังได้แต่อย่าไปเชื่อมากอย่าไปส่งต่อนะอย่างที่บอกว่าทำไมไม่เตือนภัยล่วงหน้าแผ่นดินไหวไม่มีเตือนภัยล่วงหน้านะไม่มีที่ไหนในโลกร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ฝนตก เราเห็นกลุ่มฝนมา แผ่นดินไหวเตือนภัยล่วงหน้าไม่ได้ aftershock จะมาตอนบ่ายสองครึ่งนี่ก็เป็นไม่ได้นะไม่มีใครรู้หรอกว่า aftershock จะมาเมื่อไหร่แต่เรารู้ว่า aftershock ส่วนใหญ่มันจะค่อยๆลดลงเพราะว่าพลังงานจำนวนมากถูกปล่อยมาหนแรกแล้วที่เหลือมันจะมีการทีนั้นมันคือการเบียดตัวของเปลือกเปลือกโลกมันเบียดเบียดเบียดจนถึงจุดหนึ่งเปลือกโลกมันแตกมันก็ปล่อยพลังงานแผ่นดินไหวแล้วพอเปลือกโลกมันแตกแล้วเนี่ยมันจะมีแตกอีกก็อาจจะพลังงานลดลงละไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนหนแรกนะเรื่องสะพานสลิงขาดอะไรไม่มีนะครับถ้ามีผมต้องรู้ก่อนคนแรกแล้วเป็นผู้ว่านะหรืออะไรไอ้พวกข่าวลือเออผมเองก็ไปพูดข่าวลือเองไม่ดีเลย
เออเดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่มีการแจ้งเตือนก่อนเกิดแผ่นดินไหวคะ มีคำถามใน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 บล็อกมาค่ะ
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าทำไมไม่มีการแจ้งเตือน ว่ามันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นนะครับ โดยหลักแล้วนะครับศาสตร์ทางด้านแผ่นดินไหวเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะทำนายหรือพยากรณ์ได้นะครับว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ ยังไงตอนไหน นะครับแต่ ถ้าว่าเกิดแล้วนะครับเราสามารถที่จะส่งข่าว เพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์ของแผ่นดินไหวตามได้นะครับ
เอ่อ after shock ต่อจากนี้ไปค่ะ
ครับ อย่างอย่างอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า after shock ที่เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวหลัก เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยครับมันมีแล้วสามครั้งนะครับขนาด สี่จุดหก ถึง หกจุดสี่ นะครับ ก็ ก็ ก็มีโอกาสที่จะเกิด after shock ได้ไปอีกนะครับเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์แต่ว่าผมอยากจะเรียนย้ำอย่างนี้ครับว่าขนาดมันจะเล็กน้อยขนาดแผ่นดินไหวนะครับจะลดลงเล็กน้อยลง นะครับจนกระทั่งไม่มีแผ่นดินไหวตามเลยนะครับ
ใช่
เนี่ยเราสองคนทิ้งรถ
ถูก <laughs> ถูกถูกต้องครับก็เดินออกมา
ซื้อหนังสือให้ลูกทิ้งหมด เดี๋ยวเราเดินกันไป
อืมตอนนี้ก็คือเห็นบอกว่าที่สยามอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างรุนแรงเลยอะค่ะ
ครับผม โอ้โหก็ที่ผมทราบมาก็ถึงโคราชใช่ไหม
โอ้อาจารย์
ใช่ค่ะ
ถึงพิจิตร
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดจากพม่าเนี่ยมันยังต้องมีเวลาที่จะแจ้งเตือนประชาชนถูกต้องไหมคะ
รอบนี้วงใหญ่มาก ใช่ครับถูกต้องครับ
คลื่นฮะมันมีระยะทาง
ถูกต้องครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าแป๊บเดียว
มันเป็นพันกิโลจากพม่าไม่ใช่แป๊บเดียว
หลับตาปุ๊บถูกครับ ฮะ
ดังนั้นพอตรงนู้นตุ้มปั๊บเนี่ยมันจับได้ทันทีต้องเข้ามือถือแล้วต้องเข้าให้เรารู้แล้ว
ถูก ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้รัฐบาลควรต้องตื่นตัวได้แล้ว
แบบญี่ปุ่น โอ้โหอันเนี้ยไม่ได้แล้ว
มันไม่ มันควรจะตื่นตัวมานานแล้ว <laughs> มันไม่ใช่มาตื่นตัววันนี้ใช่ไหมอาจารย์
อาจารย์ มันไม่ใช่เกิดขึ้นที่กรุงเทพอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นที่ฝั่งพม่า
อืมแล้วถึงจะมาถึงเรา
ใช่ครับ
ใช่
ต้อง
คลื่นไม่มีเวลาการเดินทาง
ใช่ครับถูกต้อง
อืม
แต่ไม่เตือนเลยแล้ว
ครับ ฮะระบบ cell broadcast ที่บอกว่าทำเสร็จแล้วอยู่ไหน
ไม่เตือนเลยเนาะเออ
ไม่มี
อืม
นี่คือขั้นสุด
สัญญาณเน็ตสัญญาณอะไรล่มหมดนะครับ
อืมโอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วตอนที่ออกมาเนี่ย ผมกับอาจารย์เอเห็นนะ ศูนย์สิริกิติ์เองเนี่ยยังปิดประตูอยู่เลย
เออ
ผมกับอาจารย์เอต้องไปบอกกับ
ให้เปิด
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเปิดนะ
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวคนมาเหยียบกันตาย
เจ้าหน้าที่ไม่รู้ทำยังไงเลย
อืมอาจจะเป็นเรื่องใหม่แล้วไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเนาะ
หัวอาจารย์เราก็นะ
<laughs> รู้สึกเจออาจารย์เอนี่ถึงขั้นแผ่นดินสะเทือน
เจอท่านอาจารย์นะนะพอนะ
เฮ้ยแต่ซีเรียสนะ เพราะว่าอย่างอาจารย์เอบอกอะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซีเรียสซีเรียสมาก
มันควรจะมีการแจ้งเตือนหลังจาก
ต่อจากนี้นี่พี่ๆน้องๆที่อยู่
ใช่ครับ
นี้เนาะ
โรงพยาบาลใช่ไหมอาจารย์อ่าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรงพยาบาลใหญ่ๆที่อยู่บนตึกสูงเนี่ย
จริง ใช่
อืม
ย้ายผู้ป่วย
ใช่
แผนการคืออะไร
นี่คือ คือขั้นสุดแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์การฉุกเฉินต้อง เดี๋ยวนี้
ครับ
ที่จริงอาจารย์มันเขียนไว้ล่วงหน้าได้
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
อืมอืม
ถูกไหม
ใช่ มันทำแผนไปล่วงหน้าได้
แล้วก็เขียนไว้เลยถ้าเกิดมาปั๊บเนี่ยมันส่งเข้ามือถือหมด
ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเขาคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงประเทศไทยเป็นไปได้ไหม
โอ้โหก็พูดตั้งกี่รอบแล้วเราเจอตั้งแต่สึนามิมาเรา
ค่ะ
ฮะ
เจอแผ่นดินไหวที่แม่ลาวมามีคนไทยตาย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยได้
ถูกต้องถูกต้อง
อืม โอเค ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ผมเข้าใจว่าวันนี้คนถามหา เอส เอ็ม เอส เตือนภัยแผ่นดินไหวกันเยอะมากนะครับ แล้วผมก็ได้ยินผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมาบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเตือนภัยล่วงหน้าไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศเมียนมาขนาด แปดจุดสอง ก่อนที่จะมี after shock ตามมาเรื่อยๆ แล้วส่งผลถึงประเทศไทย คำถามคือหลังจากนั้นไม่ส่งหน่อยละฮะคำตอบคือมันมีเอกสารด่วนที่สุดหลุดออกมาให้เราเห็น ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับการส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กับประชาชน แต่สุดท้ายเชื่อไหมฮะ จนถึงตอนนี้ทุ่ม ห้าสิบสอง นาที ผมไม่ได้ เอส เอ็ม เอส เตือนภัยแม้แต่ฉบับเดียว บางท่านอาจจะได้ครับ บางเครือข่าย แต่เครือข่ายผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะ ผมไม่ได้เลยเลยครับ แล้วมติชนรายงานว่ากระทรวง ดี อี เอส บอกว่าระบบ Cell Broadcast จะเสร็จกลางปีนี้ ซึ่งก็ยังไม่กลางปีก็เลยยังไม่เสร็จ อย่างนั้นเหรอฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาชี้แจงอย่างละเอียดอีกครั้งก็แล้วกันนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบเตือนภัยของบ้านเราอีกแล้วครับ
โอเค ผมโหลดโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ชื่อว่า Global Quake นะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเกิดเหตุอยู่นะครับแต่ต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้แรงมาก สาม ริกเตอร์ สี่ ริกเตอร์ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเกิดเนี่ย เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ในครั้งแรกนะครับ ของเมียนมาเนี่ย มันก็จะไล่มาจะมีศูนย์ detect เต็มเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยของทางทางเหนือนะครับ แล้วก็มีกรุงเทพด้วย นับเวลาจริงๆนะครับ เริ่มเนี่ยตอนบ่ายโมงยี่สิบห้าสิบแปดจนมาถึงไทยเนี่ยประมาณบ่ายโมงยี่สิบสี่เรามีเวลาสาม สามนาทีกว่าๆในการแจ้งเตือนประชาชน เรามีเวลาสามนาที มากพอนะ ผมว่าก็มากพออยู่นะ
แผ่นดินไหวรุนแรงและนี่คือ สาม เรื่องที่รัฐบาลล้มเหลว หนึ่ง การมีแผนสำรองให้ประชาชน ในด้านการขนส่งบนถนนรถติดผิดปกติถนนหลายเส้นใช้การไม่ได้ รถไฟฟ้าก็ปิดให้บริการหลายสายเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากสำหรับเมืองรถติดอย่างกรุงเทพ แต่รัฐก็ไม่ได้จัดระบบขนส่งทางเลือกอย่างเช่นเพิ่มจำนวนรถเมล์ให้ประชาชน แต่กลับปล่อยให้ประชาชนไปผจญภัยไปหาทางกลับบ้านกันเอาเอง ถนนก็แดงเถือกคนที่จำเป็นต้องใช้ถนนจริงๆอย่างเช่นกู้ภัยรถพยาบาลก็ใช้ถนนลำบาก สถานการณ์โดยรวมก็เลยเลวร้ายไปกันใหญ่ สอง ไม่มีการสื่อสารที่เชื่อถือได้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ fake news คือสิ่งที่แพร่กระจายไปเร็วมาก เพราะผู้คนก็อยากรู้ข่าวสารและเปิดรับมากกว่าปกติ จึงมีแนวโน้มที่จะหลงเชื่อ fake news ได้ง่ายขึ้น เราได้ยินข่าวว่าสะพานสลิงจะขาดถนนยุบตัวจะมีตึกถล่มเพิ่มและหลายคนก็หลงเชื่อข่าวเหล่านี้พอรัฐสื่อสารได้ไม่ดีพอไม่มีแหล่งข่าวของรัฐที่เชื่อถือได้และรวดเร็วเพียงพอ คนจึงไม่มีแหล่งข่าวดีๆไว้เสพข่าว fake news จึงทำงานได้ง่ายขึ้น สาม ไม่มีระบบเตือนภัยสักที คือเข้าใจว่าแผ่นดินไหวมันเตือนล่วงหน้าไม่ได้แต่ถ้ามีระบบเตือนภัยบอกว่าตอนนี้แผ่นดินไหวอยู่ก็จะดีไม่น้อย คนจะได้รู้ว่าต้องทำตัวยังไง ควรวิ่งเลยไหมหรือควรรอสักพักแล้วค่อยวิ่งตอนนี้หลบใต้โต๊ะก่อนแล้วตอนไหนถึงจะกลับเข้าไปเก็บของในตึกแล้วกลับบ้านได้ คือคนอายุ สามสิบ กว่ายังคิดว่าแค่เวียนหัวบ้านหมุน คนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ คิดว่าเป็น stroke คือถ้ามีระบบเตือนภัยทุกคนจะได้รู้ไงว่าไม่ได้เวียนหัวนี่มันแผ่นดินไหวจะได้รับมือถูก จริงๆระบบแจ้งเตือนที่ควรจะเป็นคือ cell broadcast คือส่งข้อความได้แบบทะลุทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะเปิดพระจันทร์แม้ว่าจะไม่มีซิมก็ส่งข้อความทะลุไปได้ทั้งหมด ทุกคนจะได้รับข้อความเตือนนี้ซึ่งระบบ cell broadcast นี้ดีกว่า เอส เอ็ม เอส มาก แต่แม้กระทั่งระบบที่ห่วยกว่าอย่าง เอส เอ็ม เอส ประเทศไทยยังไม่มีปัญญาส่งให้ประชาชนเลย จากที่ผมทำโพลมีคนได้รับ เอส เอ็ม เอส แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เรื่อง cell broadcast รัฐบาลสัญญาไว้นานแล้วแต่ก็ทำไม่เสร็จสักทีผมว่าได้เวลาฟ้องศาลแล้ว
อุ๊งอิ๊งในการสอบถามแล้วก็ เปิดให้มีการถ่ายทอดสดนะครับก็ยอมรับเองนะครับว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่ากระบวนการจะเป็นยังไง นะครับการส่งข้อความจะส่งข้อความว่าอย่างไรและก็ไม่ได้มีการตรวจสอบข้อความ นะครับและการส่งข้อมูลก็โยนว่า เป็นความผิดของกสทช.ฮะที่รับข้อมูลมาแล้วส่งข้อมูลช้าในขณะที่มีการตรวจสอบข้อมูลในภายหลังโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจะส่งหนังสือเป็นทางการไปยัง ทางกสทช.นะครับขณะเดียวกันนะประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ ก็จะมี after shock เกิดขึ้นนะครับก็มีการเตือนทั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ในฝั่งญี่ปุ่นก็ประกาศเตือนในขณะที่การกู้ภัยตอนนี้ก็ให้ทหารเข้ามาทำการกู้ภัยและนำสุนัขเคนายเข้ามาทำการช่วยเหลือ เรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะอิงก็ยอมรับเองนะว่าเขาไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้กระบวนการจะส่งข้อความอย่างไร จริงๆแล้วเรื่องนี้นะมันไม่ได้เป็นเรื่องของกสทช.หรอก นะครับสื่อกสทช.รับผิดชอบสื่อบางสื่อเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไทย เอ็น บี ที นะครับหรือกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะรัฐบาลเป็นเครื่องมือของรัฐบาลรัฐบาลสามารถออกประกาศเตือนได้อย่างเป็นทางการแต่พอเกิดเหตุขึ้นมารัฐบาลไม่เป็น นะครับประสบการณ์ ขาดความรู้ไม่ต้องว่าไงนะฮะนี่คือฝีมือของ Gen Y ไงคนขาดประสบการณ์ขาดความรู้ก็เลยไม่รู้ขั้นตอนไม่ต้องทำยังไงจริงๆแล้วเวลาเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวผมอธิบายนะ เรียกเกิดภัยพิบัติหรือวิกฤตของประเทศสิ่งแรกที่ต้องทำถ้าไม่เกิดสงครามนะฮะ สิ่งแรกที่ทำก็ต้องใช้สื่อวิทยุโทรทัศน์เป็นเครื่องมือที่สำคัญเป็นหลักเลยนะฮะเป็นหลักสากลทั่วโลกเลย วิทยุโทรทัศน์วอนะฮะ ซึ่งกสทช.ก็บอกเรามีวิทยุสายลมวอเนี่ยเอานั้นเอาไว้ใช้สำหรับวิทยุโทรทัศน์ใช้ไม่ได้แต่ตอนนี้มันใช้ได้หมด แต่เขาก็มาเดือดร้อนทำไมไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เป็นระบบเก่าระบบเก่าเนี่ยมันส่งได้ทีละ สองแสน เพิ่มขึ้นทีละ สามแสน หรือหนึ่งล้านก็แล้วแต่แต่มันใช้ระยะเวลาในการส่งนานมากนะครับใช้ระยะเวลาในการส่งถ้าสามล้านเนี่ยนะซึ่งระบบใหม่เขาจะทำอยู่นะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้าเป็น ระบบปกติส่งทีละ สองแสน ส่งทีละ สองแสน ที่ว่าเนี่ย ใช้เวลาส่งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะไปถึงที่หมายครบทุกคนแล้วก็ต้องสุ่มส่งก็ดูหกสิบกว่าล้านคนฮะ เกิดแผ่นดินไหวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสื่อที่ได้เปรียบและทำทันทีเลย มันเป็นเรื่องของ vision ของผู้บริหารนะครับของรัฐบาลล้วนๆเลยนะครับพอเขาขาด vision เสร็จเนี่ยก็เป็นไงขาดประสบการณ์บางคนก็ไปกล่าวหาเขานะบอกว่าฝึกงาน มาทดสอบเป็นนายกรัฐมนตรี จะไปเอาอะไรมากกับเด็กอายุสามสิบกว่าปี นะครับก็ทำได้ขนาดนี้ก็ดีละนะฮะก็ ทำไงได้อะนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ คนลุมเล่นงานอย่างหนักเลยเรื่องของการไม่มีการเตือนนะก่อนเกิดเหตุการณ์ซึ่งในประเทศไทยก็เป็นครั้งต้นๆน่ะนะคือไม่มีการเตือนก่อนเหตุการณ์แต่คราวนี้เป็นตึกใหญ่สูงประมาณ สามสิบสองชั้นนะสร้างไปแล้วสามสิบชั้นเนี่ยนะมันก็เลยส่งผลทำให้ เกิดเหตุขึ้นมาก็เกิดการตื่นตระหนกนะครับ ทางกรุงเทพมหานครโอ้โหตอนเวลาเลือกตั้งโอ้โหชัดชาติดีอย่างนั้นอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้เป็นพลังอย่างนั้นอย่างนี้พอเกิดเหตุขึ้นมาก็ชุลมุนนะฮะเพิ่งมีการตั้งศูนย์มีตั้งเจ้าหน้าที่มานั่ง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 รอ <laughs> นะจริงๆมันเป็นเรื่องของ vision หรือวิสัยทัศน์การตั้งศูนย์ก็เป็นภาพเท่านั้นแต่หัวใจสำคัญของมันเนี่ย คือการ แจ้งเตือนนะหลังจากเกิดเหตุแล้วจะแจ้งเตือนประชาชนอย่างไรเข้าออกอาคารไหนตรวจสอบหรือยังอย่างกรณีเนี้ยเราไม่เหมือนพม่าพม่าตายกันเนี่ย เป็นพันศพและมีการประเมินว่าจะมากกว่า หนึ่งพัน ศพคือประมาณ หนึ่งหมื่น ศพได้ซ้ำไปนะครับส่วนไทยเนี่ยตายตอนเนี้ยนะมีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดนะที่เขาประเมินกันไว้ว่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดแต่เจอศพจริงๆแล้วประมาณเก้าศพและคงจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระยะแรก นะครับการเตรียมพร้อมรัฐบาลไม่มีการเตรียมพร้อมเหมือนอะไรเหมือนช่วงช่วงสึนามิเหมือนอะไรเหมือนช่วงน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนะครับในสมัยทักษิณ ในสมัยยิ่งลักษณ์แล้วมาอุ๊งอิ๊งก็อาการเดิมเหมือนเดิมลักษณะเดิม นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความไม่รู้ไม่เข้าใจขาดประสบการณ์นะครับเป็นสำคัญเลยนะฮะคือ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการกู้ภัยการเตรียมการการประสบอุทกภัยต่างๆเนี่ยนะทั้งทางบกทางเรือทางอากาศ อุทกภัย วาตภัยนะจะต้องมีการเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้และมันจะต้องมีกระบวนการในการดำเนินการแต่ปรากฏว่าได้ผู้นำที่ขาดประสบการณ์สิ่งนี้ตามมาก็เป็นอย่างที่เห็นผมเห็นอย่างเป็นทางการก็เพิ่งมาออกทีวีนะครับหนึ่งวันหลังจากที่มาบอกสถานการณ์พอมารู้ตัวอ้าวทีวีมีนี่หว่าอะไรมันก็มาออกทีวีกันมันก็ว่าไม่ได้นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้เห็นเลยชั้นความคิดของผู้นำเรามีนักการเมืองสามสิบหกคนไม่เกินนี้นะครับสามสิบหกคนรวมกันก็เป็นเลขเก้านะครับ สามสิบหกเนี่ยรวมกันสามกับเก้ารวมกันถ้าเป็นตามหลักโหราศาสตร์ก็เรียกเลขเก้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพอสามกับเก้ารวมกันในเวลานี้ก็ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะเขาก็ได้แค่นี้ นะเพราะเขาไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงมาเลยไม่มีความพร้อมจะเป็นผู้บริหารเลยเนี่ย เรียนก็ไม่ได้เก่ง สิ่งที่ตามมานะประชาชนก็ต้องได้รับผลกรรม นะครับ Gen Y เป็นไงฮะสุดยอดยอดเยี่ยมโยนความผิดกันโยนความผิดกันไปมานะฮะเตรียมพร้อมอีกรอบหนึ่งฮะ after shock ดูฮะว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรจะใช้ใช้สื่อเป็นหรือไม่จากการประกาศเตือนประชาชนประกาศเตือนประชาชนอย่างไรแล้วบ้างจนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิป ยังไม่มีการประกาศเตือนเรื่องของ after shock เลยนะครับทั้งที่ว่าควรจะมีการออกประกาศเตือนเรื่อง after shock อย่างเป็นทางการแล้วและให้ประชาชนระมัดระวังปรากฏการณ์ที่เรียกว่า after shock ที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทยอย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง